ครับสวัสดีนะครับก็ วันพฤหัสที่สองกุมภาพันธ์นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรเราและอยู่กับเราและขอพระเจ้าช่วยเรา เพื่อเราเองจะ มีกำลังเข้มแข็งขึ้น ในการที่จะติดตาม พระเยซูนะครับในลูกาบทที่ยี่สิบสองข้อสามสิบเก้าถึงข้อที่สี่สิบเจ็ด นะครับเป็นเรื่องราวของพระเยซูที่เข้าไปในสวน เพื่อที่จะอธิษฐาน ซึ่ง จะมีเหตุการณ์ที่พระองค์จะต้องถูกจับและตรึง นั่นเป็นช่วงการอธิษฐานที่สำคัญ แล้วพระองค์ก็ไปกับสาวกเราสังเกตดู ข้อที่สามสิบเก้าพวกสาวกของพระองค์ก็ตามพระองค์คนที่เป็นสาวกต้องตามพระเยซู แล้วจะต้องทำและปฏิบัติตัวเหมือนอย่างพระเยซู ด้วย โดยเฉพาะชื่อของชีวิตการอธิษฐาน หัวข้อวันนี้ผมตั้งว่าจงอธิษฐาน เพราะฉะนั้นการอธิษฐานนั้น ในที่นี้เนี่ย ได้ข้อคิดสามข้อคิดหรือประโยชน์ที่ได้ สามอย่างด้วยกัน นะครับ ประการที่หนึ่งเพื่อจะไม่ตกอยู่ในการทดลองพระเยซูพูดถึง สองครั้งด้วยกันในข้อที่สี่สิบ กับข้อที่สี่สิบหก พระเยซู ตรัสกับสาวกจงอธิษฐานเพื่อจะ ได้ไม่ตกอยู่ในการทดลอง คำอธิษฐานของพระเยซูเราจำได้ไหมครับ ขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลองแต่ขอให้พ้นจากสิ่งที่ชั่วร้าย คริสเตียนเรานะครับ ในการทดลองบางอย่าง นะครับ ในบางสิ่งเรา พระเจ้าอนุญาตให้ เกิดขึ้นแต่มีบางการทดลองบางอย่างที่เราต้องอธิษฐานเพื่อเราจะหลีก เพื่อเราจะได้พ้น ไม่ต้องเข้าไป นะ อันนี้เป็น สิ่งที่พระเยซูบอกพวกเราที่คริสเตียนทุกวันก่อนที่เราเองจะออกจากบ้าน คำอธิษฐานของพระเยซูสอนเรา ที่เราจะอธิษฐานเผื่อตัวเรา เผื่อครอบครัวเราลูกของเรา คนที่เรารัก ที่จะไม่เข้าไปในการทดลอง นะครับ ประการที่สองครับเพื่อรับน้ำพระทัยพระเจ้าข้อที่สี่สิบสอง ถ้าพระองค์พอพระทัย แล้วก็พระองค์พระเยซูตรัสอีกว่าเป็นไปตามพระทัยของพระองค์ นั่นเป็นความต้องการของพระเยซู พระองค์คือขอให้ถ้วยนี้เลื่อนไปถ้วยที่พระองค์พูดถึงนี้ ที่พูดในข้อที่สี่สิบสอง หมายถึงการทนทุกข์ จากพระเจ้าที่ให้พระองค์ดื่ม บนไม้กางเขน แต่การทนทุกข์นั้น ไม่ใช่เพียงฝ่ายกายที่พระองค์ต้องเผชิญอย่างเดียวแต่เป็นการทนทุกข์ทางด้านอารมณ์และจิตใจที่ พระเยซูจะต้องแยกจาก พระบิดา นะ ซึ่งพระองค์เคยอยู่ ผูกพันเป็นหนึ่งเดียวตลอดชั่วนิรันดร์กาลในเวลาขณะที่พระองค์อยู่บนไม้กางเขน ต้องแบกบาปของมนุษยชาติทุกคน ทำให้พระเจ้าพระบิดาต้องละพระองค์ไปช่วงเวลาขณะหนึ่งในที่มืดมิดที่สุดในชีวิตของพระองค์ ในหัวใจของความเป็นบุตร ของพระเยซู พระองค์มีความทุกข์ อย่างหนักหนาสาหัส นั่นเป็นการต่อสู้ในสภาพของความเป็นมนุษย์ของพระองค์ ไม่อยากให้สิ่งนี้หรือไม่อยากที่จะดื่มถ้วยนี้ นะ แต่ในที่สุดพระองค์ก็พูด นะ ขออย่าให้เป็นไปตามใจข้าแต่ให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ เหมือนการอธิษฐาน ที่ดีควรจะเป็นการอธิษฐานที่ ตามน้ำพระทัยของพระเจ้าไม่ใช่ตามใจเรา หรือในการนำไปใช้เราสามารถที่จะทราบเราสามารถที่จะพูดได้ว่าการอธิษฐาน เพื่อเราจะสามารถทราบถึงน้ำพระทัยของพระเจ้า หลายครั้งนะครับเราเวลาจะตัดสินใจทำอะไรที่สำคัญสำคัญ การอธิษฐานเป็นช่องทาง วิธีทางหนึ่งที่จะช่วยให้พวกเรา ทราบถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าก่อนที่เราจะตัดสินใจ อันนั้นเป็นข้อคิดประการที่สองข้อคิดประการที่สามครับเพื่อรับ การชูกำลังในข้อที่สี่สิบสาม พระคัมภีร์บอกว่ามีทูตองค์หนึ่งจากฟ้าสวรรค์มาปรากฏต่อพระองค์และช่วยชูกำลังพระองค์ ทำไม เพราะช่วงนั้นเป็นช่วงที่มีการต่อสู้กัน ระหว่างความต้องการของพระองค์ ในสภาพมนุษย์ กับความต้องการ ที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า การที่พระองค์นั้นอยู่ตกอยู่ในสภาพเช่นนั้น พระคัมภีร์พูดถึงว่าพระองค์เป็นทุกข์ และเป็นทุกข์ขนาดหนักจนกระทั่งถึงโลหิต เหงื่อเน้นไหลออกมาเป็นเหมือนอย่างเลือด เราลองนึกภาพดูว่าความทุกข์ใจของพระองค์ มากมายขนาดใดในช่วงที่พระองค์กำลังเผชิญกับความทุกข์พระคัมภีร์บอกว่า พระองค์ยิ่ง อธิษฐานอย่างจริงจัง หรือปลงพระทัยที่อธิษฐาน และเมื่อนั้นเองพระเจ้าก็ ให้กำลังหรือชูกำลัง พระองค์โดยส่งทูตสวรรค์มา พระเจ้านะครับ ในช่วงที่เราอธิษฐานในช่วงที่เรามีความทุกข์ และเมื่อเราอธิษฐาน อย่างจริงจัง พระวิญญาณบริสุทธิ์ นะครับ จะมาช่วยชูกำลังและประทานกำลังให้กับพวกเราเพื่อเราจะได้ผ่าน ความทุกข์นั้น ไปได้ ขอพระเจ้าอวยพรพระวจนะและถ้อยคำและให้พวกเราทุกคนเป็น นักอธิษฐาน และอธิษฐานได้มีชีวิตแห่งการอธิษฐาน ข้อคิดสุดท้ายคำเตือนอุปสรรคต่อการอธิษฐานคือความอ่อนแอฝ่ายกาย พระเยซูบอกให้เขาสาวกอธิษฐานแต่พวกเขากลับนอนหลับ ทำไมพระคัมภีร์บอกว่า เพราะเขาเหนื่อย นะจิตใจพร้อม ก็จริงแต่ เนื้อหนังยังทำไมก็อ่อนกำลังบางครั้งความอ่อนแอความเหน็ดเหนื่อยฝ่ายร่างกาย เป็นอุปสรรค ต่อเราในการที่เราเองจะ ใช้ เวลาทางด้านฝ่ายวิญญาณจิต ขอพระเจ้าอวยพรพวกเราและถ้อยคำพระวจนะของพระองค์